ชีวิตของเราครับ
เวีย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว
วนเวียนซ้ำซากมีผลิตภัณฑ์ใหม่อยากให้ลองแล้วเขาว่าทำอะไรได้มากกว่าหนึ่งอย่างก็เลยเอ้ย
เออมาบ่อยมากเลย เอ้ย อ่า
you have to อยู่กับมี
ฉันจะต้องมาดิฉันรู้สึกว่าตอนนี้ดิฉันเหมือนยาย่าที่แบบจะต้องมาทุกตอนอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยดาราแบบติด top อะ
top มากมั้ง product ที่อยากจะให้มาลองเล่นนะเป็น category ของการบำรุง ละครที่เราจะเล่นหลังจากนี้นั้นต้องใช้พลังงานเยอะ
อืม ความเชื่อมโยงนี้
ตัวที่จะให้มาทดลองคือ
โอ้ว้าว โอ้ my god
Best Korea Plankton เอาใหม่
<laughs>
Best Korea Plankton Collagen Serum เออหลายคนก็จะเห็นแบบว่าครีมอันนี้แบบ
เย้
เซเว่น อีเลฟเว่น อะไรเงี้ยก็มี
เออเคยเห็น
เคยเห็นแล้วเป็นไง
ยังไม่เคยใช้เป็นโอกาสดีมากที่ได้ชวนมาลองใช้
นี่ไง ใช่แต่ว่าดิฉันเคยใช้แล้ว
เราเป็นยังไง
ฉันไม่บอก
อุ๊ยงงปะ
ดิฉันจะให้ลองเอง หน้าฉันก็มีแบบหลายซองเหมือนกันรวม
เอ๊ะแต่ลองแล้วทำไมฝาไม่เปิดอ่ะ
อันนี้อันใหม่ไง อันใหม่ไงดาว
อ๋อ อ๋อ
อันใหม่
อ๋อ
สรรพคุณเนี่ยเขาบอกว่าแพลงก์ตอนเนี่ยเป็นแบบสารสกัดจากทะเลลึก เติมความชุ่มชื้นให้ผิวเติมน้ำที่แบบว่าขาดหายเพราะว่านางมีสารสกัดจาก
เออ เออ
astaxanthin คืออะไร
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณรู้ไหม astaxanthin คืออะไร
ไม่รู้
ขอ Google แป๊บนึง
เอ้ย
astaxanthin คือสารสกัดจาก
สารสกัดจากสาหร่ายแดง ช่วยฟื้นบำรุงผิวแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยด้วยค่ะ
สาหร่ายแดง ใช่ ที่ดีก็คือปกติซองเนี้ยคือฉีกสิ้นฉีกแล้ว
แต่เนี้ยก็คือแบบว่า
ปลักพอเราใช้ใช้ใช้แล้วก็สามารถแบบว่าปิดกลับเข้าไป
แล้วก็ปิด
แล้วก็พกพาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราดูว่าเป็นยังไง
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ มันเป็นเจลเจลอ่ะเอ้ยมันมีนี่ด้วยเหรอ
อุ้ยแล้วมันมีแบบแดงๆด้วยเห็นไหม
สาหร่ายสีแดงไง
เกลี่ยไปบนผิวอะสีแดงอะไรอย่างเงี้ยก็จะหายไปนะ
อืม มีกลิ่นเหรอ
คือมีกลิ่นน้อยอะน้อยมากๆเลยอะ
เออ แทบจะไม่ได้กลิ่นเลยนะ
ดีดีดีการใช้วิธีที่หนึ่งทาไปเลยโบโบเบ้
อ่ะ
ทาก่อนผลิตภัณฑ์ทุกอย่างได้หมด
หลังล้างหน้าเสร็จปุ๊บทาได้เลย
ทาเลย ก็ทาไปเลยไม่ต้องแบบว่าประนีประนอมอะไร แล้วก็ตบตบเข้าผิวให้มันแบบว่า
ไม่ยัง
รอรอตอนละครก่อนเด้อตบงี้
ไหนไหนลองลอง
เริ่มแรงไป เริ่มแรงไปแล้วฉ่ำวาวขึ้น
มีทาไปเลยมีทา
ระดับหนึ่งการตบหน้าเนี่ยมีหลายเลเวล ตบแบบ innocent ระดับที่สองจริงจังหวังผลก็คือ
ยังไง
เออ
อืมอ่ะระดับที่สามแล้วอ๋อ
เออ
มันต้องใช้แบบนิ้วมือไงเออที่เนี่ยที่เขาทำอย่างเงี้ย
เออเออเออเล่นเป็นโนเหรอ ระดับที่สี่คือ
อย่างเงี้ย
โอ้ยเลยวะ
<laughs> มา
ตบเข้าผิวแล้วเขาบอกว่าจะช่วยให้เมคอัพติดทนนานมากขึ้นผิวเนี่ยมีอัตราการแบบว่าอมน้ำแบบเข้าไปในผิวเนี่ยเยอะขึ้นมาในราคา
อ่า อืม
สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นจ้าและครั้งหนึ่งอ่ะใช้แบบนิดเดียวเขาบอกว่าสามารถเอาไปผสมกับรองพื้น
ถูก ด้วย
บี บี ซี ซี ดี ดี อะไรก็ตาม เนื้อรองพื้นแล้วเนี่ยเกลี่ยง่ายขึ้น
อ่า
แล้วก็มีความแบบชุ่มชื้นขึ้นติดทนให้ look dewy เพราะว่าเรามาหน้าสดอย่างนี้เราก็จะเลยลองให้ดู
ไม่น่าเชื่อ
แต่คุณลองโดยวิธีที่แต่งหน้าตามปกติอ่าเราจะได้รู้ว่ามีเอฟเฟกต์ที่ต่างกันยังไงผมนะครับ
อ่ะ เออ
ก็จะลองแบบว่าผสมกับ บี บี ครีมของผมนะครับ ในอัตราประมาณนี้
เริ่มเลยเหรอ
เออ มันก็จะมีความแบบว่าเหลวตัวมากขึ้น จริงๆ อันนี้คือเป็น บี บี ที่ค่อนข้างแน่นตึบเกลี่ยแล้วก็ดูแบบว่าบางลง โอ้มันเกลี่ยง่ายขึ้นจริงว่ะ แต่ก่อนเราต้องใช้แบบ beauty blender ในการเกลี่ยตัวเนี้ย ไม่งั้นมันแบบไม่ได้
เป็นนางเอกวันนี้ตั้งใจจะแต่งให้หน้าให้แบบ glow glow แต่ว่าการที่จะ
อืม
look glow ได้เนี่ย skincare ก็สำคัญ
มันต้องโกมาจากแบบขั้นตอนแรกมาอีกแล้ว
ใช่เคยไปถามช่างแต่งหน้ามายังไง
สบายดีไหมกินข้าวโอเคยังคะ
กินข้าวหรือยังอุ้ยไม่ใช่ ไปถามว่าเฮ้ยแต่งหน้าไงให้แบบผิวดู glow ขนาดเนี้ยเขาบอกว่ามันอยู่ที่ skincare ด้วย
อุ้ย
เห็นไหมมีรองพื้นดีผิวหน้าดีก็คือ
เพราะว่าฉันกำลังแบบว่าลองเกลี่ยดูก่อน
มีชัยไปกว่าคือนี่เราคุยกันคนละเรื่อง
คนละเรื่องอีกแล้วอะอุ้ยแต่ว่าดูดิ ผสมกับตัวแบบ บี บี ใช่ไหม มันมีความแบบว่า glow มากขึ้นนะ อุ้ยเดี๋ยวทำเพิ่มดีกว่า
เททั้งสองเลยมั้ง
ทำไมเนี่ย
เมื่อกี้
จะผสมเพิ่มอ้าวตายแล้วเอา
โอ้ยโอ้ย
เอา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 ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมซื้อรองพื้นที่มันเนื้อ matte ใช่ไหมแล้วมันเนื้อแน่นแบบเกิน ก็เอาผสมกับน้องคนนี้ได้ งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราลองแต่งหน้าให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า
อืม
feeling มันจะมีความแบบแตกต่างไปหรือเปล่า เออ เอานะ โอเค
โอเคหนึ่งสองสามไป
ไป
แล้วเดี๋ยวกลับมาขายของต่อใช่ไหมครับ
ใช่ <laughs> และนี่คือลุคของละครวันนี้นะคะ ตึง ลายมาก อันนี้คือเบา อันนี้คือหนัก ดิฉันคือ อุษาไงคะคุณแม่ แต่วันนี้อุษามาในแนวหวาน
หวานเหรอเนี่ยโอ้โหตาหนักขนาดนี้
ๆอยากให้ดูขนตานิดนึงว่า ขนตาหรือกับดักหมีอ่ะถามคุณก่อนว่าคุณใช้อันนี้ใช่ไหม แล้วคุณแต่งหน้าไปอย่างเงี้ย รู้สึกยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าหน้าไม่แห้งแล้วมันก็ชุ่มชื้นคือปกติถ้าแต่งเสร็จแล้วปุ๊บมันต้องแบบฉีดสเปรย์อะคือก็รู้สึกว่าชุ่มชื้นโดยที่ไม่ต้องฉีด
มีความรู้สึกว่า บีบี
แต่
ที่เอาผสมกับอันเนี้ยก็ทำงานได้ปกติลื่นเนียนเนาะเอาผสมกันอะเออเดี๋ยวความที่เราเป็นคนที่แต่งหน้าหนาอยู่แล้วนาง
ชอบมากเลยที่มันลื่นอ่ะเออผสมแล้วมันแบบ หนาจริงอยากให้มาดูแบบ
<laughs> นี่เราก็เลยแบบว่าไม่ได้รบกวนแบบ
อ่ะ
makeup หรือว่าการที่เราลงลงไปอย่างเงี้ยไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันเลื่อนมันอะไรเลยเอาเป็นว่าตัวนี้นะคะ
อืม
ไม่ว่าคุณจะแต่งหน้าเบาๆ everyday look ก็สามารถแต่งหน้าทับลงไปได้ไม่รบกวน makeup หรือแต่งหนาแต่งหนักเอาไปผสมกับรองพื้นแบบดิฉันก็ได้ oh my god
ตบมือ
ไม่แล้วคือประเด็นคืออะไรรู้ไหมเราลืมบอกว่าคลิปเนี้ยคือคลิปเคาะมั้ยคะ
คือ คอไหม
อ่ะ Best Korea Plankton Collagen Serum
คำว่าคอมีขนตากระบือเลยอะ
เคาะมั้ยคะเคาะมั้ยคะ
ค่ะ
เคาะค่ะ เพราะว่าเออนางทำได้อย่างที่นางเคลมไว้ด้วยก็คือหนึ่งคือ
อืม
texture ดีอยู่กับเมคอัพอะไรได้สองก็คือเรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยได้สามารถผสมกับรองพื้นแล้วก็ใช้อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะแล้วก็เผยผิวใหม่ใส่เด้งเร่งด่วนคือมันเร่งด่วนจริงใครอยากจะเอามาทำเป็น sleeping mask ก็สามารถทาได้ด้วยแต่ถ้าสมมติว่าใครอยากได้ก็คือมีขายที่
โอ้ได้เหรอ
เซเว่นอีเลฟเว่น
เซเว่น
ในราคา สี่สิบเก้าบาทถูกมากแล้วคุณแม่ถ้าอย่างเงี้ยคุณแม่ไม่ซื้อแล้วคุณแม่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
สี่สิบเก้าบาท ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หรือว่าคุณแม่จะไม่ซื้อเหรอคะ
คุณแม่ใจเย็นๆนะคะ
ทำยุขันบันเย็น
ไปเล่นละครไหม
แล้วจะบอกว่าละครก็คือมี Best Korea ด้วยเออเราไม่ได้แบบว่ายัดเยียดด้วยนะมันจะต้องมี
เอ อ โอ้ไม่ได้ยัดเยียดเลย
พูดเลยว่าวันนี้ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันสวยไปแล้วนะ Best Korea หรือว่าคุณแม่จะไม่ซื้อกันแล้วแต่คุณแม่คุณแม่รอให้มันขายหมดก่อนแล้วกันมาหยิบเพิ่มไปแล้ว มือใครก็ไม่รู้นะคุณแม่ รูขุมขนคือของชีวิตอ่ะฝาหายไปไหนแล้ววะ เข้ามาดูในตัวกูเลยไหมสไตล์นางเอกเบาๆแพนมาที่นางร้าย
มันใกล้ไปอ่ะ
เออไม่ไหว จะนอนและใช้ตัวนี้หน่อยละกัน Best Korea Plankton Collagen Serum เผยผิวใหม่ใส่เด้งเร่งด่วน อุ้ยเนื้อแบบดีมากเลยใช้กลางวันกลางคืนก็ได้ไง โอ้ my god แล้วเนี่ยคุณกิติไม่รู้ไปไหนเบื่อจริงๆเลยตบหน้าซะหน่อย
อุษา อุษา น้อย ฉันคิดอยู่แล้วเชียร์ว่าแกต้องลากผัวฉันมาเขมือบอยู่ที่เนี่ย นี่แกสิ้นไร้ไม้ตอกนักหรือยังไงฮะ หรือว่าแกอดอยากปากแห้งถึงต้องแย่งผัวชาวบ้านเข้ามานอนกดอยู่ที่นี่ ยังไม่เคยคิดชั่วทำชั่วอย่างที่คุณอุษากล่าวหานะคะ แกยังมาเถียงอีก ถ้าแกไม่เปิดประตูคุณกิติเขาจะเข้ามานอนอยู่ในนี้ได้ยังไง หรือแกให้ฉันคิดว่าคุณกิติเขาสะดอกกรเข้ามาเพื่อที่จะปู้ยี่ปู้ยำแกอย่างนั้นเหรอฮะ โอ๊ย ต่อหน้าคนอื่นทำเป็นตีหน้าสู้ที่แท้แกก็อยากจะมีผัวแต่ตัวสั่น
อุษา ไม่เอานะพอแล้วเดี๋ยวบ่าวไพร่ได้ยินกันหมดหรอก
ดี มันจะได้รู้กันไปทั่วเลยว่านางผู้หญิงแพทยาที่ชอบแย่งผัวชาวบ้านเขาอะหน้าตามันเป็นยังไงโอ๊ยเอียน แกนอนแบบท้ายผัวกูขนาดนั้นแล้วเนี่ยมึงยังจะมาทำแบบจริตไร้เดียงสาอย่างนั้นเหรอ กูขอตบให้มันหายร่างหน่อยเถอะวะ ไอ้คุณอุษาไอ้คุณอุษาไอ้คุณอุษา ไอ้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 เย็นไอ้ ขอตบ
พอแล้วนะอุษา
อย่าอย่าอย่าหัวชาวบ้านเลย
คุณ คุณเองก็เหลือเกินฉันเบื่อมากเลยนะคุณทำไมคุณถึงเป็นคนอย่างนี้ก็ไม่ คุณน่ะ คุณ เฮ้ยแล้ว Best Korea Plankton Collagen Serum หายไปไหนเนี่ย หืม ลืมของเดี๋ยวโดนอีกรอบแน่ ระวังด้วยอืมเดี๋ยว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 ปะพุโพ เน่โธพอยังเลย อุ้ย
พอแล้ว
มาตบฉันอีกกี่ที ฉันก็ไม่กลัวหรอก เพราะว่าฉันมีนี่ Best Korea Plankton Collagen Serum เผยผิวใหม่ ใส่เด้งเร่งด่วน
เป้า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 ดีเจดุจดาวกาแล็กซี่ To be number one To be number one.